ธรรมชาติคือมรดกอันล้ำค่าของทุกสรรพชีวิต ที่สืบทอดมายาวนานรุ่นต่อรุ่น มนุษย์ก็ไม่ได้ต่างจากสัตว์นานาชนิด ที่ได้อาศัยพึ่งพิงคุณูปการจากธรรมชาติ ต้นไม้ สายน้ำ สายลม หรือแม้แต่แสงแดด ก่อกำเนิดสรรพสำเนียงเป็นเสียงดนตรีมหัศจรรย์อันสุนทรีที่ยั่งยืน เป็นมรดกตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับเครื่องดนตรีพื้นบ้านชิ้นหนึ่งของชาวลัวะ ที่ขับขานท่วงทำนองดนตรี แอบอิงใกล้ชิดกับธรรมชาติสืบต่อกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่า จนเป็นอัตลักษณ์สำคัญ ที่สะท้อนรากเหง้าความเป็นลัวะได้เกินความหมายแค่เครื่องดนตรีธรรมดาชิ้นหนึ่ง หากแต่ยังแฝงความเชื่อมายาคติ และความเป็นชาติพันธุ์แห่งความสันโดษและรักสันติ ชาวลัวะเป็นอีกหนึ่งชาติพันธุ์ที่พึ่งพาใกล้ชิดธรรมชาติจนเป็นหนึ่งเดียวกัน ลัวะตั้งถิ่นอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย บริเวณชายแดนไทยและลาวในจังหวัดน่าน พื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ บ่อเกลือ เชียงกลาง ทุ่งช้าง ปัว แม่จริม สันติสุข และเวียงสา ขณะเดียวกัน ก็พบคนกลุ่มนี้ในประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บริเวณชายแดนทางตะวันตกของแขวงชัยบุรี โดยคนกลุ่มนี้จะเรียกตนเองว่าพ่ายหรือลัวะ คำเรียกชื่อบางชื่อของชนกลุ่มนี้ในประเทศลาวตรงกับที่ชาวลัวะบางกลุ่มในจังหวัดน่านเรียกว่าไพรหรือลัวะไปล และอีกกลุ่มที่เรียกตนเองว่าเมาหรือลัวะเมา ลัวะจัดเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและรักความสงบ มีภาษา ประเพณี และวัฒนธรรมที่มีลักษณะเฉพาะกลุ่มของตนเอง เครื่องดนตรีพื้นบ้านของชาวลัวะที่เรียกว่าปริคือเครื่องดนตรีที่รังสรรค์จากภูมิปัญญาของผู้อาวุโสในหมู่บ้าน ซึ่งต้องใช้ทักษะเฉพาะตัวในการเลือกเฟ้นไม้ไผ่พันธุ์เฉพาะที่ชาวลัวะเรียกว่าไผ่เฮี้ย ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในการนำมาทำเครื่องดนตรีชนิดนี้ และยังต้องอาศัยฝีมือในการเหลาไผ่เพื่อปรับแต่งเสียงจนได้เป็นเสียงต่างๆก่อนจะนำมาตีหรือเคาะจนเกิดเป็นเสียงเพลง
ไผ่นี่ต้องเลือกไม้ไผ่ที่ ปลายมันไม่ขาด ถ้าปลายมันขาดแบบนี้นี่ มัน ก็ไม่ค่อยดีอ่ะเสียงไม่ค่อยเข้ากัน มันต้องเพี้ยนเพี้ยนเสียงมัน ถ้าคนที่รู้นะ เสียงมันต้องเพี้ยนถ้าคนที่ไม่รู้นี่ไม่เคยทำนี่ก็ว่ามัน มันก็มีเสียงอยู่ ต้องเลือกเอาแบบแก่ๆไม้ไม้แบบ สามปี สามปีสองปี ขึ้นไป ถ้าไม้ที่ดีที่สุดก็ประมาณหนึ่งวัน ที่เราจะใช้มันได้ ถ้าพ้นจากหนึ่งวันไปแล้วต้อง ปรับเรื่อยๆปรับเรื่อยๆแบบนี้ ต้องไปขูดไปขูดไป อันนั้นมันเรื่อยๆให้มันมีเสียงไปตัดไปขูดไปตัดไปขูด ต้องปรับเสียง เสียงมันก็ชอบเพี้ยนนะ เพี้ยนเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่รู้ไม่ชำนาญกับมันนี่เสียงนี่เพี้ยนเราก็ไม่รู้ ต้องคนชำนาญกับพริ จึงรู้ว่าเสียงมันจะเพี้ยน
ปริเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้เพื่อความรื่นเริงจะไม่นำไปใช้ในงานหรือพิธีอัปมงคลที่ชาวลัวะเรียกว่างานดำ ปริจะนำมาใช้เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบในพิธีสโลดหลวงซึ่งเป็นประเพณีความเชื่อและพิธีกรรมที่เป็นเอกลักษณ์และมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของชนเผ่าลัวะเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงกันเป็นกลุ่มจึงเสมือนว่าเป็นศูนย์รวมของชาวบ้านในการถ่ายทอดความรู้สึกทางวัฒนธรรม
เขาใช้นี่เขาใช้เวลา ไปไล่ไปสวนเวลา มีงานงานสนุกสนานล่าเริงเขาใช้ เขาเล่น ถ้างานแบบโศกเศร้าแบบ ไม่สนุกนี่เขาไม่เคยเล่นนะ ป้าก็เห็นเขาเล่นกันแบบนี้แหละ
ความเจริญทางวัตถุและวัฒนธรรมคนเมืองแพร่กระจายเข้ามาในพื้นที่ของชาวบ้านจากการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวและการพัฒนาต่างๆทำให้กระทบต่อวิถีชีวิตของชาวลัวะไม่น้อย ภาพความเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้จากการแต่งกายการประกอบอาชีพการรับข่าวสารและอาหารการกินเป็นต้นส่งผลต่อการสืบสานและส่งต่อวัฒนธรรมเช่นเครื่องดนตรีพื้นบ้านอย่างปริ นอกจากความรู้และทักษะในการเลือกวัตถุดิบและกรรมวิธีการทำจะยึดโยงอยู่กับปัจเจกบุคคลแล้ว ยังหาคนที่สนใจฝึกเล่นฝึกทำได้ยากเต็มที
ผมเป็นครูที่นั่นเป็นครูเพียงคนเดียวนะเป็นโรงเรียนมุงหญ้าคาเงี้ย แล้วไปสร้างโรงเรียนบนดอยและเด็กที่นั่นก็เป็นเด็กชนเผ่านี้ทั้งหมดเลย จะเจอการตีปริหรือว่าการตีพรินี่ก็ตรงบริเวณที่กิจกรรมของเผ่าลัวะเช่นดอกดำดอกแดงการตีสโลด การบูชา งานเฉลิมฉลอง แต่ที่ปัวรู้สึกว่าเขาจะรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมวิธีการรักษาของเขาก็คือ ในหมู่บ้านนั่นแหละ ในการเปิดเปิดให้ข้อมูลแต่ละแต่ละที่แต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกันดังนั้นทำไมถึงอยากทำเรื่องนี้ก็คือเราจะใช้ในการ รักษาวัฒนธรรมตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นการหาต้นตอของหาตั้งแต่ต้นมา เสร็จแล้วมาดูว่าดนตรีมันเป็นยังไงเสียงมันเป็นยังไง แล้วท่ารำแบบเก่าๆของเขา original ของเขาเป็นยังไง แล้วก็อยากจะสืบทอดไว้ให้ เด็กกลุ่มนี้ ได้รู้วัฒนธรรมของเขาอะไรเงี้ยครับวัฒนธรรมชนเผ่าซึ่งมันเป็นการแสดงตัวตนอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของเขา
วิถีแห่งลัวะคือการใช้ไม้ไผ่เป็นไม้ เป็นไม้หลักเลย จะบอกว่าไม้ไผ่เนี่ย เป็นเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่ชาวลัวะสามารถที่จะ เอามาปรับใช้กับชีวิตได้ทุกรูปแบบ สร้างบ้านด้วยไม้ไผ่ คนลัวะถือว่าไม้ไม้ที่เป็นต้นใหญ่ๆนะมันมีเทพเจ้าหรือว่ามันมีเทวดาอยู่ ฉะนั้นเขาจะไม่ตัดเอาไม้นี้มาทำบ้าน ลัวะใช้ไม้ไผ่ ทำพวก จิวเวลรี่ กำไลแขน ตุ้มหู แล้วก็เอามาใช้ในการทำดนตรี ไอ้ตัวนี้น่าสนใจมากที่สุด ดนตรีชนิดนี้เนี่ย คุณจะเข้าถึงมันต่อเมื่อ คุณจะอยู่ธรรมชาติที่นิ่งสงบจริงๆ การฟังดนตรีชนิดนี้ คุณอย่าไปเล่นในผับในบาร์หรือในร้านอาหารที่มันมีเสียงรบกวนมลภาวะทางเสียงมากวนคุณจะเข้าไม่ถึง
ป้าก็รู้จักจากแม่ยายของป้า เขาก็สอนเริ่มสอน ตั้งแต่สิบขวบ คนแบบอาจารย์พวกนี้นี่เขาไม่สนใจหรอกเมื่อก่อน เนื่องจากว่าเราไม่มีประชาธิปไตย ไม่มีใครดูแลคนในขอบเขต เขาก็สนใจที่คนชนชาติเขา เขาก็ทำมาเพื่อให้สืบทอด บางส่วนก็ไม่ ไม่ค่อยนะไม่ค่อยถ่ายทอดแล้วก็ไม่ค่อยสืบทอด
แม้ว่าเสียงจากปริจะดังแผ่วลงจนเสี่ยงต่อการสิ้นสูญในอีกไม่ช้า แต่การทำงานในพื้นที่ของคณาจารย์และนักวิจัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ที่มีภารกิจสำคัญด้านหนึ่งในการนำองค์ความรู้ต่างๆและกำลังทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพมาช่วยศึกษาและฟื้นฟูวัฒนธรรมในท้องถิ่น และสืบสานคุณค่าของชุมชนให้คงอยู่อย่างยั่งยืน เราจึงได้เห็นการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับชนเผ่าลัวะและเครื่องดนตรีพื้นบ้านปริในมิติของการเรียนรู้รากเหง้า ชาติพันธุ์ เพื่อนำไปสู่การช่วยกันอนุรักษ์ และการพัฒนาด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและดนตรีศึกษา โดยมีเป้าหมายสำคัญที่ต้องการทำให้เครื่องดนตรีพื้นบ้านชิ้นนี้ ยังคงอยู่ได้อย่างงดงามและเป็นอัตลักษณ์เคียงคู่ชาวลัวะต่อไปรุ่นต่อรุ่น เช่นเช่นเดียวกับการได้ยินเสียงปริที่เคยแผ่วลงกลับมาดังก้องกังวานสนั่นภูอีกครั้ง
เริ่มต้นเริ่มต้นตั้งแต่ ขึ้นมากับกับ อาจารย์เปิ้ลเนาะอาจารย์ศศิธร แล้วก็ เราลองคุยกันว่าเราจะมาทำอะไรตรง ตรงพื้นที่ตรงนี้ตรงบ่อเกลือเนี่ย ที่มันเกี่ยวข้องกับศิลปวัฒนธรรมหรือว่า ภูมิปัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองไปเสาะหาดูแล้วก็ พี่แอดนะที่เป็นหัวหน้าศูนย์ เขาก็บอกว่าเขาไปเจอเครื่องเครื่องดนตรีอยู่ชิ้นหนึ่ง ซึ่งซึ่งมันทำจากไม้ไผ่ เราก็เลยว่าเอ๊ะเราลองไปดูกันไหมว่าเราจะไปทำอะไรตรงนั้นได้ ก็เข้าไปในในหมู่บ้านที่ที่ป้าปังอยู่ ก็ก็จะเจอเจอกับป้าปังแล้วก็ลองสอบถาม ว่าเกี่ยวกับประวัติเครื่องดนตรีคร่าวๆแล้วก็ ให้เขาลองเล่นให้ดู คือจะถอดบทเรียนแล้วก็ เชิงอนุรักษ์ไว้ ตัวงานวิจัยชิ้นแรกนี่ก็คือจะมุ่งมุ่งเจาะลงไปที่ตัว ตัวเครื่องดนตรีเลย ว่ามันมีมันมีมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ ให้เสียงของเครื่องดนตรีเนี่ย มันเปลี่ยน ถ้างานงานวิจัยชิ้นนี้มันออกมา สมบูรณ์แบบ เราก็คงจะต้องต่อต่อไปอีก เราสามารถรู้ว่าปัญหามันคืออะไรแล้วก็มันมีตัวแปรอะไรที่ทำให้เสียงเนี่ย มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเราเราคงจะต้อง เอาเรื่องของเทคโนโลยีเอาเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้าไปช่วย จะทำไงให้ ให้เครื่องดนตรีชิ้นนี้ มันมันมีมาตรฐาน เสียงมันจะได้ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตาม ตามปัจจัยรอบข้างอย่างเช่น เอ่อ น้ำยาเคมีที่ที่จะเคลือบตัวไม้ไผ่ มันเหมือนเหมือนเหมือนกับเครื่องดนตรีตะวันตกอื่นๆอย่างเช่นไวโอลินหรือกีตาร์เนี่ย สมัยก่อนมันก็มีปัญหาเรื่องนี้ พอนักนักวิทยาศาสตร์ หรือพวกที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำยาเคมีที่เอาไปเคลือบตัววัสดุเนี่ยมันก็เลยทำให้ ให้ตัววัสดุมันนิ่งพอมันนิ่งปุ๊บมันก็จะได้เสียงความถี่ที่มันนิ่งด้วย ถ้าถ้ามันมีปัญหาไปไม่ได้ก็คงคิด คิดว่าจะต้องหาวัสดุเทียม ที่แทนเครื่องดนตรีชิ้นนี้ อันนี้คือคือ คืออาจจะเป็นงานอีก อีกชิ้นหนึ่ง สุดท้ายแล้วก็คงจะไปถึง ไปถึงตัว เครื่องดนตรีที่มันค่อนข้างมีมาตรฐานไอตัวตัวปริเนี่ย ที่มีมาตรฐานคือคือเราไม่จำเป็นจะต้องไปไป คิดอยากจะเล่นก็ขึ้นไปตัดไม้ไผ่ พอเล่นเสร็จปุ๊บมันก็เสื่อม ไปตามกาลเวลาอย่างรวดเร็ว เราคงคงจะหาวิธีทำให้ ผลิตครั้งหนึ่งเราก็ใช้ได้นานๆ ใช้ได้นานๆพร้อมพร้อมกับ พร้อมกับ คู่มือการสร้างเครื่องดนตรี แล้วก็ หลักสูตร ที่วิธีการเล่นแล้วก็เพลงที่ ป้าปังมีอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่สิบสองเพลง นะครับก็ถอดออกมาเป็นเป็นเป็นหลักสูตรบทเรียนเป็นแพ็กเกจให้แล้วก็ โยนมอบมอบกลับไปทางศูนย์แล้วก็ให้โรงเรียน สอนต่อไป
และด้วยความเชื่อที่ว่า ยิ่งเรามองย้อนไปเห็นอดีตและรากเหง้าของตนเองชัดเจนเท่าไหร่ เราก็จะมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น จึงเป็นแรงผลักดันมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างพระจอมเกล้าธนบุรี ให้ความสำคัญกับภารกิจในการสืบสานศิลปวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชุมชนต่างๆในสังคม ไม่น้อยไปกว่าการมุ่งค้นคว้าวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างนวัตกรรมล้ำอนาคต เพราะความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต้องอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจในตัวเองอย่างถ่องแท้ หาใช่การเดินตามรอยเท้าอารยประเทศที่เจริญแล้วแต่เพียงอย่างเดียวตราบใดที่มรดกสำคัญของโลก อย่างธรรมชาติยังคงอยู่ มนุษย์ยังคงได้มองเห็นและได้ยินเสียงของต้นไม้สายน้ำ สายลม แสงแดด เครื่องดนตรีพื้นบ้านอย่างปริ ก็จะยังคงเป็นมรดกตกทอดรุ่นต่อรุ่น และบ่งบอกถึงความเป็นลัวะ ด้วยการส่งสำเนียงเสียงเพลงจากยอดภู ดังกังวานต่อไป ตราบนานเท่านาน